คู่สามีภรรยาควรทำอย่างไรในการคบเพื่อนที่เป็นเพศตรงข้าม การคุยโทรศัพท์บ่อยๆ นัดทานข้าว ดูหนังฟังเพลง แต่ไม่มีอะไรเกินเลยนะครับ คนเป็นภรรยาถามมา คือมีคนเหมือนกับแค่มาจีบนะเป็นเป็นเพศชาย เพศเดียวกับสามีนะครับ ถ้าสามีรู้จะรู้สึกอย่างไรกับเราคะ แล้วเราควรจะทำตัวอย่างไรให้เหมาะสมถูกต้อง คือเราแต่งงานแล้วมีคนมาจีบมาชอบมาใกล้ชิด
มาใกล้ชิด
นั่นนะครับปัญหาปัญหาก็คลาสสิกแล้วก็ใหญ่เหมือนกันนะครับว่า
โอ้โห อืม
โดยปกติแล้วเหมือนเหมือนเราลองถามตัวเราเองถ้าเราเป็นผู้หญิงตอนนี้นะถ้าเกิดว่าสามีเราโทรคุยกับผู้หญิงใครสักคนหนึ่งแล้วเขาบอกว่าเขาก็ไม่มีอะไรกันเนี่ยเรารู้สึกยังไงเขาก็รู้สึกอย่างนั้นแหละครับ
โอ้ อืม
นะครับอันนั้นเป็นเรื่องเพราะว่าอันนี้เป็นลักษณะที่ว่าเมื่อเกิดรักแล้วก็หวง
อืม
จะบอกห่วงไม่ได้แล้วมันหวง
อืม
นะมันหวงกันทั้งสองฝ่ายแหละ
อืม
ปัญหาคือทำอย่างไรถึงจะเข้าใจกันทำยังไงให้เกิดความเข้าใจกันว่าไม่มีอะไรเกินเลยก็ต้องให้เจอกันบ้าง ให้รู้จักกันบ้างหรือว่าคุยกันให้ให้ให้เข้าใจกันเลย
ให้สามีรู้จักบ้างอย่างนั้นเหรอครับคุณหมอ
ใช่ครับให้เราไม่รู้จักถ้าถ้าแน่ใจว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรสามีเราเป็นคนเปิดเผย
อืม
ใช่ไหมครับยังไงเราต้องเอาสามีเราไว้ก่อนนะครับต้อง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 เขาเรียกว่ายึดสามีเราไว้ก่อนเพราะว่าสามีจะอยู่เราตลอดไปอีกคนนึงเป็นเพื่อนอาจจะไปอาจจะทำให้ชีวิตครอบครัวเราล่มสลาย
จริง จริงจริง ก็ได้อืม
โดยที่เขาไม่ได้คิดอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นไม่ว่าอย่างไรถ้าเราเป็นสามีอยู่ตอนนี้นะครับแล้วภรรยาเราคุยกับหนุ่มใช่ไหมฮะ ภรรยาต้องบอกสามีและสามีก็ต้องคุยภรรยาให้เข้าใจว่าผู้หญิงเขาก็มีสิทธิ์มีเพื่อนเป็นผู้ชายเหมือนกันถ้าเกิดไม่เกินเลยแบบนั้นก็จะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์รักแนบแน่นยิ่งขึ้นนะครับบางทีเราก็มองเหมือนกันว่าผู้หญิงเดี๋ยวนี้ก็ทำธุรกิจมากขึ้นนะครับมีการติดต่ออะไรต่างๆถ้าเกิดเรามามองเดินสายกลางนะครับเดินกันรับประทานอาหารกลางวันเนี่ยไม่น่าจะเป็นอะไรรับประทานในที่ที่เปิดเผยให้คนเห็น
ครับครับ อืมจริงจริง อ่านั่นโอเค ถึง ถึงตอนเย็นผมก็โอเค
อะไรต่างๆตอนเย็นอย่าค่ำๆเอาเย็นๆมันมีขอบเขตไงฮะมันมีขอบเขต
อ่า อันนี้ควรทำตัว ครับต้องมีควรจะมีขอบเขตนะครับสำหรับคำถาม